ทุกคนระวังให้ดีนะตอนนี้ห้ามส่งเสียงดังเด็ดขาดไม่งั้นเราอาจจะถูกจับก็ได้นะ
ช่วยด้วย
เดี๋ยวก่อนบอกว่าห้ามส่งเสียงดังไงห้ามขยับตัวด้วย
อ้าวห้ามขยับตัวเหรอ
ใช่แล้วห้ามขยับตัวเด็ดขาดดูนี่สินี่คือเบบีลาวาหรือเปล่าเนี่ย
แต่ว่าเขาจะจับเราออกไปหรือเปล่าพี่ฝน
เขาจะจับเราหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ตอนเนี้ยห้ามขยับตัวเด็ดขาดนะ
แล้วเราจะออกไปจากที่นี่ยังไงอ่ะ
เฮ้ยอะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊กนั่นนายเหรอ
ฉันอยู่ในกระเป๋านี่ไงวันเนี้ย
แต่ว่าเรายืนไม่ขยับตัวแบบนี้มาตั้งนานแล้วพี่ฝนคิดว่าเขาอาจจะไม่ไม่จับตัวพวกเราแล้วเขาอาจจะอยากกินขนมก็ได้นะ
พี่เอกว่าเราค่อยๆย่องออกไปจากตะกร้านี่กันเถอะ
ค่อยๆย่องงั้นเหรอ
เนี่ยมานี่เรา
นี่นี่นี่ตรงนี้มีมีทางออกอยู่ฮึบ
ฮึบ
ชึบ กระโดดออกมาได้แล้ว
เอ้อเขาไม่เห็นตามเราเลยพี่ฝน
พี่ฝนคิดว่าเขาอาจจะไม่สนใจเราในตอนนี้นะ
เขาอาจจะอยากกินอาหารที่อยู่ในตะกร้าซะมากกว่า
อืมเขาอาจจะอยากกินขนมก็เป็นไปได้งั้นเอาอย่างนี้สงสัยเราจะต้องรีบหนีออกไปจากที่นี่แล้วล่ะนะ
แล้วไปทางไหนอ่ะ
เดี๋ยวก่อน เหมือนเห็นอะไรบางอย่างที่หางตา
ฮะอะไรอยู่หางตาอีกแล้ว
ตรงนี้มีตุ่มอะไรบางอย่างด้วย
ไหนตุ่มอะไร
นี่ไง
ตุ่มเนี่ยเหรอ
ใช่แล้วพอเรากดตุ่มปุ๊บ มีประตูเปิดปั๊บเลย
โอ้แล้วพอพี่ฝนออกไปพี่เอกก็เดินเข้าไปไม่ได้เนี่ย
ตรงนั้นฝั่งนั้นมีตุ่มอะไรบางอย่างเพกลองกดเร็วเข้า
มีตุ่มสีฟ้าเหมือนกันอยู่
มีตุ่มสีฟ้าเหมือนกันงั้นเหรอ
นี่ไงพอออกปุ๊บก็ประตูหาย
โอ้ไหนไหนไหนขออีกรอบหนึ่ง
อ้าว
โอ้นี่ไงจริงด้วยแฮะหรือว่าที่นี่เขาจะต้องให้เราใช้ความสามัคคีหรือเปล่า
น่าจะต้องใช้สามัคคีชุมนุม
นี่ไงเข้ามาได้แล้วจริงด้วย
อันต่อไปเป็นทางสีเขียวพี่ฝน
ทางสีเขียวฝั่งนั้นปุ๊กปิ๊ก ฉันเห็นเพื่อนนายด้วย
มีเพื่อนฉันด้วยเหรอ
นั่นไงเพื่อนอยู่ตรงนั้นพี่เอกกดตุ่มเร็วเข้า
กดอันสีเขียวเนี่ยนะ
ใช่เลยกดเลยนี่ไงข้างล่างเป็นช่องว่างอะไรบางอย่างที่แบบว่ามืดดำสนิทเลยนะ
อย่าออกมาจากปุ่มนะ
ไม่ออกเด็ดขาด
<laughs> ออกไปนี่เรียบร้อยเลย
มาเร็วเข้านี่ไงเจอเพื่อนปุ๊กปิ๊กแล้ว
เฮ้ยมาอยู่ในกระเป๋าเหมือนฉันเลยแฮะ
แต่ว่ากระเป๋าของเขาเป็นกระเป๋าฟักทองอีกแบบหนึ่งไม่เหมือนนาย
ตัวใหญ่กว่าฉันต้องสิบเท่านะเนี่ย
อืมพี่ฝนคิดว่าเราจะต้องรีบออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดแล้วล่ะ
พี่เอกเจอโบ้ด้วยพี่ฝน
โอ้โบ แย่แล้วโบถูกจับมาด้วยเหรอ
ไม่น่าจะใช่นะ เป็นเหมือนโมเดลโครงกระดูกโบ้อะ
โมเดล พี่ฝนตกใจหมดเลยงั้นเอาอย่างนี้เรารีบหนีออกไปจากที่นี่กันดีกว่านะ
ฮะ นี่ไง เหยียบได้ด้วย
โอ้มีตุ่มสีแดง เพราะฉะนั้นเราจะต้องรีบไปฮึบจึบมาแล้ว
อย่าออกจากปุ่มนะ
ไม่ออกจากปุ่มเด็ดขาด
อย่ากระโดด อย่าขยับ
เดี๋ยวไม่ขยับแน่นอนอุตะเดี๋ยวก่อน
ฮะ
เหมือนเจออะไรบางอย่าง นี่ไอศครีม
ไอติมใครมาหล่นอยู่ตรงเนี้ย
เหมือนกับว่าพี่ฝนเจออันที่หนึ่งอยู่ตรงในห้องของเบบีลาวาด้วยนะ
อ้าว แล้วเราไม่ได้เก็บมาแล้วอ่ะ
ไม่ได้เก็บมางั้นเหรอ
ใช่แล้ว
งั้นเราวิ่งกลับไปเก็บมาก่อน
จะกลับไปเก็บมาอีกเหรอ
<laughs> กลับไปเก็บมาก่อนเผื่อจะต้องใช้ นี่ไงเจอแล้วไอศครีม
โอ้
นี่ได้สองอันจนได้พวกเรา
เราต้องเก็บสะสมไอติมทั้งหมดกี่อันเนี่ย
สิบอันด้วยกัน
สิบอันเลยเหรอ
ไปไปก่อนได้เลย
มาเลยพี่ฝน
มาแล้วคราวนี้เราจะได้ไปฝั่งตรงข้ามแล้วล่ะนะ
คราวนี้เราก็จะไปอย่างรวดเร็ว มาเลย
ฮึบจึบสีน้ำเงินเลย
สีน้ำเงินนะ
ใช่แล้วสีน้ำเงินเหยียบแล้วใช่หรือเปล่า
กระโดดได้เลยพี่ฝน
นี่กระโดดขึ้นมาแล้วพวกเราโอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าเราจะมาอยู่ที่นี่ได้เนี่ย
พี่เอกมองเห็นอะไรบางอย่างอ่ะ
ฮะพี่ฝนเจอคุณคนนี้ วูดดี้
ไหนวูดดี้อ่ะ
นี่ไงคุณวูดดี้
เขาอยู่เยอะไปหมดเลยนี่มีหลายตัวเลยนะเนี่ย
เป็นภาพวาดระบายสีนี่คุณพัมกินฟักทองนี่นะ
มีคุณหมีด้วยอ่ะ
น่ารักจังพี่ฝนคิดว่าเบบีลาวาคนนั้นก็อาจจะเหงาก็ได้นะ
จริงเหรอ
ใช่เขาอาจจะเหงาเขาก็เลยพาพวกเรามาเล่นด้วย
กระปุกหมูออมสินคุ้นๆนะเนี่ย
ใช่แล้วเหมือนเคยเจอกันมาก่อนนี่นี่นี่
อันนี้คุ้นเลยอ่ะ
นี่อันนี้ก็คุ้นนะ
อ๋อ คุณหมาสปริงไงเหรอ
ใช่แล้วหน้าคุ้นๆจังแหละ
มาดูฝั่งนี้ดิ
คุณคนนี้ยิ่งคุ้นใหญ่คุณคนนี้พี่ฝนจำได้
โป โปเตโต้
ใช่คุณโปเตโต้ <laughs> มาเร็วพวกเราเดี๋ยวเราจะไม่ได้ไปไหนเอออะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อน
ฮะ
ทำไมมีสองฝั่ง
จะเหยียบอันไหนอ่ะ
อืมพี่ฝนอ้าวพี่เอกไปทางฝั่งสีแดงเหรอ
อ๋อ จะมีไฟติดที่ตัวไง
ไฟติดที่ตัวแล้วฝั่งนี้น่ะ อ๋อนี่ไงเป็นไฟน้ำแข็งเหรอ
อ๋อ เป็นไอเย็นพี่ฝน
อ๋อเป็นไอเย็นพี่เอกผิดด้านแล้ว
ทำไมอ่ะ
กระโดดขึ้นมาใหม่
อ้าว ทำไม
<laughs> ต้องต้องเปลี่ยนฝั่งเน่อย่างนี้ถึงจะถูกต้อง
ไม่ได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้มาเร็ว มาเร็วมาเร็ว
ยืนเฉยๆ อย่าขยับ
เอาไม่ขยับไม่ขยับ
มา
นี่อันนี้เรารู้เรารู้พวกเรา นี่ไม่ขยับ
ไม่ขยับพี่ฝนนะอย่าขยับ
เอาไม่ขยับไม่ขยับแน่นอน
มาถึงแล้ว
ถึงแล้วนะ
โดนเลย
เออเกือบไป
ฮือผ่านผ่าน
ผ่านแล้วผ่านแล้วนี่นี่อันนี้ต้องใช้ความสามัคคีมากเลย
เหยียบไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปดิ
เอาไม่ไปไงเอาไปต่อ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนตรงนั้นมีโครงกระดูก
เดี๋ยวก่อนนะ อ๋ออ๋อนี่นี่นี่เหยียบอันนี้ได้พี่ฝน
อย่าบันนี่แล้วก็นี่เราจะต้องเข็นลูกกลมๆมันนี่ไปแน่นอน
พี่ฝนกลิ้งไปเลย
กิ้งได้ไหม
เอาไม่
อ้าวกิ้งไม่ได้
อ้าวไม่ได้กลิ้งพี่ฝนต้องวิ่งไปเหยียบดิ
อ๋อต้องวิ่งไปข้างล่างตรงนี้งั้นเหรอ
เราก็นึกว่าต้องกลิ้งลูกกลิ้งนี้ลงไปด้วย
เดี๋ยวใจเย็นก่อนนะเดี๋ยวพี่ฝนมาเหยียบฝั่งนี้ให้ก่อน
โอเคเหยียบยาง
เหยียบแล้ว
ห้ามไปไหนนะ
ห้ามกระดุกกระดิกแน่นอน
เออไม่ค่อยน่าไว้ใจ
เอาไปต่อได้แหละ
มีอะไรตรงนี้ไม่เห็นโอ้โห
เฮ้อเฮ้อเฮ้ออะไรอ่ะ
อะไรก็ไม่รู้
ตกใจหมดเลย
ดูไม่ทันอยู่ดีๆก็พุ่งเข้ามา
ตกใจหมดเลยเดี๋ยวก่อน เจออะไรเหรอ
เขาบอกว่าให้เราหลบไปซ้ายขวาใช่ไหม
ให้เราหลบไปงั้นเหรอ
นั่นไงกำแพงเปลี่ยนสีจากเขียวเป็นเหลืองแล้ว
อ๋อกำแพงเปลี่ยนสีนี่กำแพงโกรธ
เออพอกำแพงโกรธแล้วเขาก็จะวิ่งเข้ามาใส่เรา
เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปตอนที่กำแพงเขาใจดี
เขาใจดีถึงตอนไหนอ่ะ
เขาใจดีถึงตอนนี้แล้วก็เราจะต้องหาทางหลบก่อน
เออเขาเขาเหลืองแล้วเขาเหลืองแล้วพี่เอกหลบดีกว่า
เขาเหลืองแล้วเราต้องหลบก่อน
เขาเหลืองแล้วอ่ะ
เขาเหลืองแล้วเราเดี๋ยวเขาก็จะแดงนี่ไงเขาโกรธ
โอ้ยอยู่ดีๆเขาก็พุ่งเข้ามา
ไปไหนแล้ว
เขากลับไปแล้ว
เขาเขียวใหม่แล้วพวกเรา
รีบมาเร็วเข้า
โอ้โหโอ้โหเขียวต่อไปอย่าเพิ่งแดงนะจ๊ะ
นี่ถ้าเขาแดงเมื่อไหร่เนี่ยเราเสร็จแล้วเนี่ย
เออเขากำลังจะแดงแล้ว
<laughs> เขาเหลืองแล้วรีบไปดีกว่า
เออแสดงว่าเขาโกรธ
เออเขาพุ่งไปแล้ว
พี่ฝนครับพี่เอกครับจอร์จเหมือนได้กินอะไรบางอย่างหวานๆแถวนี้เลยนะครับ
นายมาด้วยเหรอจอร์จ
ฉันอยู่นี่ตลอดนั่นไงกินหวานๆฉันเจอแล้ว
โอ้เจอไอติมแล้วพี่ฝน
โอ้น่ากินจังเลย
อ๋อมาทางนี้เร็วเข้าข้างหน้านั้นเหมือนจะเป็นห้องกว้างๆห้องนึงอะ
เดี๋ยวก่อนนะ เหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเลยนะเนี่ย
พี่ฝนเดินหน้าไปหน่อย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นไง นั่น นั่นคือ
นั่นคือเขานั่งดูอะไรอยู่อะ
เขาน่าจะนั่งดูทีวีอยู่นะเนี่ย
ดูอะไรฉันเห็นทีวีจอดำมืดตื้อ
หรือว่าเขากำลังจะแอบฟังพวกเราอยู่หรือเปล่า
เขาน่าจะหลับแล้วมั้ง
หลับงั้นเหรอ
หลับหน้าทีวีไง
อ๋อถ้าอย่างนั้นแล้วก็ถ้าเขาหลับเราจะต้องรีบหนี
โอ้ยหล่น
เขาได้ยินเสียงพวกเราไหมเฮ้อเฮ้อเขาลุก
เขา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 ลุกเขาลุกมา
เขาลุกแย่แล้ว
เออเขาวิ่งมาแล้ว
อ้าแย่แล้ว
ทำไงดี
ตามตามลูกศรนี่มาตามลูกศรมาเร็วเข้า
ทำไมเราต้องตามลูกศร
ก็เขาชี้บอกให้เราไป
เออพี่เอกเข้ามาเข้ามาแอบในตู้ได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอบในตู้
เข้าตู้นะเข้าตู้เข้าตู้เข้าตู้โอ้
แอบในตู้ไม่ได้แอบใต้นี่ได้
ตู้ไม่ได้ เขามาไหม
เขามาไหมนี่นี่เขาปีนเขาปีนขึ้นข้างบน
เขาเขา
เดี๋ยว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 
เขาเขาเขาจับเราได้แล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแย่แล้วทำไงดีดูท่าทางเราจะแอบอยู่แถวนี้ไม่ได้นะพวกเรา
ต้องวิ่งไปเลยอย่างรวดเร็ว
ต้องวิ่งไปเลยอย่างรวดเร็วงั้นเหรอ
ถูกต้องที่สุดเลย
เดี๋ยวเหมือนเห็นอะไรบางอย่างที่หางตา
ยังจะหันกลับไปเก็บอีกเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนี่พี่ฝนเจอเจอพี่ฝนอยู่ที่เขาเรียกว่าอะไรนะรูปภาพ
รูปภาพไหน
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวขอหนีก่อน
อ๋อพี่เอกวิ่งกลับมาดูเออจริงด้วย
ไปเร็วไปเร็วเข้า
แล้วจะบอกทำไมให้เราวิ่งกลับไปอีกรอบ
มาเร็วหนีเร็ว
มามาแล้วมาแล้วรอแป๊บนึง
เออเออเจอเจอไอศครีมหน้าประตูทางออกเก็บเก็บเก็บก่อนเก็บก่อน
เก็บแล้วก็ไปเลยนะ
ฮะฮะแย่แล้วเขาตามไม่ลดละ
โอ้ยเขายังไม่หยุดตามอีกอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อไหร่จะหยุดตามเราสักทีหยุดไหมหยุดไหมไม่หยุดอ๋อหยุดแล้ว
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เขาหยุดแล้ว
เขาหยุดแล้วก็รีบมาเถอะ
เออไปดีกว่า
พี่เอกว่ามันแปลกๆนะทำไมเขาถึงหยุดได้ไงอ่ะ
เออเออเออเหนื่อยเริ่มเหนื่อยแล้วพวกเรา
แสดงว่าห้องที่เขาอยู่ตรงเนี้ยอาจจะเป็นห้องที่เขาไม่กล้าเข้าก็เป็นได้
ฮะห้องที่เขาไม่กล้าเข้างั้นเหรอ
ห้องของพ่อกับแม่เขาหรือเปล่า
งั้นเรารีบไปกันดีกว่า
<laughs>
<laughs> ฝั่งนี้ฝั่งนี้มีทางไป เฮ้ออุตะเดี๋ยวก่อน
ที่ไหนเนี่ย
ลืมไปเลย เนี่ยเนี่ยลืมไปซะสนิทเลย
ลืมอะไรอ่ะ
ลืมบอกเพื่อนไปว่าตอนเนี้ยเราตัวเล็ก
เอ้าโถเอ้ย เราเราเราตัวเล็กหรือเขาตัวใหญ่
เขาตัวใหญ่
อืมนี่อะไรอ่ะ
แล้วเราตัวเล็ก
เอออ้าวต้องมีคนเหยียบ
ฮะ เดี๋ยวก่อนนะเหมือนเหมือนอันนี้เลยนะเขาเรียกว่าอะไรนะลูกชิ้นงั้นเหรอ
นี่ลูกชิ้นเหรอเนี่ย
พี่เอกกระโดดไปกดตุ่มฝั่งนู้นเร็วเข้า
ถึงแล้วถึงแล้ว
กดตุ่มสีแดงยัง
กดแล้วกดแล้ว
นี่ไงนี่ไง ลูกชิ้นจริงๆด้วย
เออจริงแฮะเขาเสียบซ่อมอยู่ด้วยอะ
นี่ไงลูกชิ้นพร้อมกินเลยฮึบฉึบ เห็นแล้วหิวใช่ไหมล่ะ
ถ้าลูกชิ้นกับซ่อมขนาดนี้ตัวเขาจะขนาดไหนเนี่ย
ก็ตัวตัวโตงอ่ะ
แสดงว่าพ่อกับแม่เขาต้องตัวใหญ่กว่านี้แน่เลย
หมายความว่าเราถูกจับมางั้นเหรอ
อืมน้ำแข็งนี่หัวน้ำแข็ง
โอ้น้ำแข็งละลายไหมนี่
ทำไมมีไฟแล้วมีน้ำแข็งอะแปลกๆอยู่นะ
มาเร็วมาเร็วโอ้อะไรเกิดอะไรขึ้นเหรอ
อุ้ย น้ำแข็งลื่น
น้ำแข็งลื่น <laughs> ระวังให้ดี
ลื่นอะเมื่อกี้โดดไปแล้วลื่นปึ๊ดเลย
อ่ะตรงนี้มีอะไรนี่
ช้อน
โอ้ตรงนี้เป็นช้อนเหรอ
นี่ช้อนหรือทัพพีเนี่ย
โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ ดูท่าทางอาหารตรงนี้ไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่เลย
เออแล้วพี่เอกจะไปยังไงอะ
เดี๋ยวพี่ฝนมากดตุ่มฝั่งนี้ให้
โอเคไปได้แล้ว
มาเร็วเข้า
กำลังกระโดดมาใจเย็นๆนะ
มีผลไม้บางชนิดที่กินไม่ได้แล้วนะ
เพราะตรงนี้พี่เอกเจอไอติม
เจออะไรนะ
ไอติม
เจอไอติมเหรอเก็บได้แล้ว
ไปยังไงเนี่ยเนี่ย
นี่ไงกดตุ่ม
โอ้พี่ฝนมันมันมีอันนี้ด้วยอ่ะ
มีอะไรเหรอ
มีอันสีฟ้าที่เลื่อนๆอยู่อะพี่เอกต้องยืนกดไว้ก่อน
อ่าได้เลยเดี๋ยวพี่ฝนกระโดดข้ามไปฝั่งนู้นก่อนก็แล้วกัน ปึ๊บปึ๊บ เราจะต้องเลื่อนไปด้วยหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยเราต้องเลื่อนไปด้วย
ไม่แน่ใจนะ พี่ฝนเดินดีๆอ่ะ
ฮึบมาแล้ว
กดให้เพกด้วย
กดแล้วกดแล้ว
มาแล้วครับ
พอกระโดดขึ้นมาปุ๊บไม่ต้องเดินนะ
ทำไมอ่ะ
สรุปว่าไม่ต้องเดินเราเดี๋ยวเขาพามาเอง
อ้าวก็ดีแล้วไง
ใจเย็นๆใจเย็นๆนี่มาแล้ว
โหนี่เขาเลื่อนไปเลยอ่ะ
พวกเบกนายระวังให้ดีนะระวังหล่นจากกระเป๋าเข้าใจหรือเปล่า
ฉันไม่หล่นอยู่แล้วล่ะถ้าอยู่ในกระเป๋าถ้าพี่เอกไม่กระโดดตกลงไปฉันก็ไม่หล่น
งั้นเดี๋ยวก่อนนะ ดูท่าทางตรงนี้ไม่ค่อยดีเลยแฮะ
มีปุ่มสองสีอยู่ทางนี้พี่ฝน
มีให้เราเปิดประตูเหรอ
นี่ไงสีแดงไง
ต่อไปน้ำเงิน
อ่าน้ำเงิน
ต่อไปชมพูฝั่งนู้น
ชมพูด้วยเหรอ
ใช่มีชมพูฝั่งนู้นด้วยเร็วเข้า
โอ้โหวิ่งเหนื่อยเลยครับนี่
แล้วก็สีเหลือง
แล้วก็สีเหลือง
อ่าเดี๋ยวประตูต่อไปพี่ฝนเป็นคนกด
สีแดงก่อนสีแดงก่อน
สีแดงกดแล้ว
แล้วก็สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินงั้นเหรอ
แล้วก็
น้ำเงินกดแล้ว
แล้วก็ไปสีชมพู
ชมพูนะ
ชมพู
นี่กดแล้วเรียบร้อย
แล้วก็สีเหลือง
สีเหลืองนะ
โอ้ยได้แล้ว
โอ้โหพี่ฝนกับพี่เอกนี่สามัคคีกันดีมากเลยนะครับคราวเนี้ยขึ้นมาได้ยังอ่ะ
กำลังปีนได้ขั้นเดียวเอง
ตอนนี้เราขึ้นมาบนไดแล้วแล้วข้างบนนี้ก็หนาวมากเลย
สีแดง
สีแดงกำลังกดให้ มากดแล้ว
อันนี้กดค้างไว้เลยนะ
กดค้างไว้แล้วกดแล้วเรียบร้อย
กำลังขึ้นใจเย็นใจเย็นนะใจเย็น
อาใจเย็นนะใจเย็น
ใจเย็นอย่ากระโดดออกนะเดี๋ยวปีนใหม่
อ่าไม่โดดไม่โดดต่อไปอันไหนต่อ
ผ่านแล้วพี่ฝน
อ๋อพี่เอกไปต่อได้เลยสีแดง
ไปสีแดงเหรอ
ใช่แล้วไปสีแดงต่อเลยโอ้ยาวไกลมาก
แล้วพี่ฝนอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย
<laughs> อยู่ที่เดิม
อยู่ที่เดิมเหรอ
ใช่พี่เอกไปก่อนเดี๋ยวพี่ฝนตามไป มีเถาวัลย์อยู่ตรงนี้นี่ไงทางออก
ถึงแล้วเหรอทางออกอ่ะ
นี่ไงทางออกนี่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 มีบันไดอีกแล้วพวกเรา
แล้วจะกดยังไงอ่ะ
ตรงนี้มีตุ่มอยู่ระวังนะเดี๋ยวจะตกลงไป
อ๋อตุ่มสีขาว
เดี๋ยวพี่ฝนกดให้ก็แล้วกัน
โอเคพี่เอกปีนละ
อ่ะปีนขึ้นไปเลย
กำลังขึ้นอยู่ใจเย็นๆนะทุกคนนะ
ข้างบนเจออะไรหรือเปล่า
เจอไอติมพี่ฝน
ฮะเจอไอติมเหรอ
เจอไอติมแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งมีที่กดอยู่
กดตุ่มให้ก่อน
กระโดดข้ามไม่ได้ได้แล้ว
กดตุ่มนะ
กดแล้ว
ไปแล้วพวกเรา
เจ็ด
ฮึบ
เจ็ดอันแล้ว
เจ็ดอันแล้วนะ
เจ็ดอันแล้วทุกคน
มาแล้วมาแล้วโอ้โหนี่ไง งามอร่อย
กระโดดข้ามเลย
เออเออตกใจ ข้ามแล้ว
ข้ามแล้วเราไปกันต่อดีกว่า
ระวังนะเหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่างแถวนี้เหรอ
อันนี้มันเรียกว่าอะไรนะเขาวงกตใช่ไหม
จอได้กินอะไรบางอย่างด้วยนะครับ
ฉันไม่ได้กินอะไรเลยทำไมนายได้กินนะ
มาทางนี้เร็วเข้าจอร์จเหมือนเห็นเส้นทางออก
ผมมีปุ่มสีเขียวอยู่พี่ฝน
เออนี่ไงต้องกดตุ่ม มา กดแล้ว
กดให้ที
กดแล้วกดแล้ว
อันนี้ไปทางนี้ใช่เปล่า
ใช่ใช่ใช่
อ้าวแล้วต้องปีนขึ้นไปเหรอ
น่าจะต้องปีนบันไดขึ้นไปฝั่งนี้นะ เจออะไรไหมน่ะ
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห แย่แล้ว
โอ้โห
เขายืนรอพวกเราอยู่
ถ้าเราเข้าไปเนี่ยต้องโดนเขาจับแน่นอน
หรือว่าเขาอยากจะเล่นกับพวกเราหรือเปล่า
จะดีเหรอพี่ฝน
พี่ฝนคิดว่าเขาคงอยากจะเล่นกับพวกเราแน่นอนเขาคงจะเหงาน่ะนะ
งั้นลงเลยนะ
เอาลงเลยนี่ไงเขาอ้ยากจะเล่นกับพวกเราจริงด้วย
โอ มานี่เลยอืม
<laughs> นี่เลยเอาเอาลูกบอลไปเล่นกัน
อันนี้ลูกบอลน้ำแข็งใช่ไหม
ใช่แล้วลูกบอลน้ำแข็งเราจะต้องเล่นกับเขา
เขาคงจะร้อนอะนะ
ใช่แล้วเขาคงร้อนมากเลย
โอ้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 
เดี๋ยวเดี๋ยว อากาศก็ร้อนโอ้โหเขาวิ่งเขาวิ่งเขาวิ่งใส่
โอ้เอ้ยเอ้ยอือ อือเขาวิ่งตามพี่ฝน
ใช่แล้วเขาคงอยากจะเล่นกับพวกเราแน่นอน
เขาเขาไม่ได้วิ่งตามธรรมดาเขาวิ่งเข้ามาแบบรวดเร็ว
เออ มาแล้วเขาเขาเขาจัดการเราแล้วนี่ <laughs> นี่ต้องวิ่งหนีอือหืออือหือ
เป็นไงบ้างอะ โอ้โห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 อือ
แย่ <laughs> แย่แล้ว
พี่ฝนระวัง
โอ้เขาเขาร้อนเราจะต้องช่วยเขาดับดับความร้อน
ตอนนี้ตอนนี้ต้องต้องต้องหนีก่อนแล้ว
<laughs> นี่เขาร้อนมากแย่แล้วทำไงดีพวกเราเราจะต้องหนีออกจากที่นี่ไปด้วยแล้วก็เล่นกับเขาไปด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นอย่าพึ่งอย่าพึ่งเออเออเออเดี๋ยวเออหยุดก่อน
โอ้ เป็นไงมั่ง
เออตอนนี้เขากำลังจะดับแล้ว เขาหายร้อนแล้ว
เขาหายร้อนแล้วเหรอ
ใช่ <laughs> เขาหายร้อนแล้วพวกเรา
อ้าวอย่างนั้นก็รอดแล้วอะดีเอองั้นเราก็ออกจากที่นี่ได้แล้วใช่เปล่า
ใช่ มามีสะพานอะไรบางอย่างงอกขึ้นมาด้วย
นี่คือทางผ่านสำหรับออกใช่ไหมเนี่ย
ใช่น่าจะใช่นะ
มาตามพี่เอกมาเลยเดี๋ยวพี่เอกจะนำไปสู่ทางออกเอง
ตรงนี้คือสะพานที่ไปยังประตูทางออกโอ้โห เรากำลังผ่านสวนของแอปเปิ้ล
เดี๋ยวนี่ยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย
ฮะทำไมเหรอ
เหมือนจะมีไปต่อยังไงก็ไม่รู้แฮะ
ไม่ไปต่อแล้วพี่ฝนเจออะไรบางอย่างตรงปูนเลย
ไหนอะ
มีใครกำลังเต้นอยู่
เราต้องกระโดดไปทางไหนเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวเราจะต้องลงไปบนต้นไม้
เฮ้ยอึ๊บ
นี่ไงลงไปบนต้นไม้
ต้นไม้ต้นเนี้ยเหรอ
ใช่ไปเรื่อย
อ๋อไหลไปเรื่อยๆนี่ตึ๊บ
ๆลงไปบนต้นไม้นี่
เฮ้ยนี่เราผ่านแล้วใช่เปล่า
ใช่ใช่เราผ่านแล้วเย
โอ้้สุดยอดไปเลย
ในที่สุดเราก็สามารถออกมาได้แล้ว
โอ้จบแล้วนี่ใครยืนเต้นอยู่นะพี่ฝน
ฮะนั่นไงพี่บอลเอง
<laughs> ยืนเต้นอยู่ทำไมตรงนั้นน่ะ
ฮะยินดีด้วยกับความสำเร็จไง
สุดยอดไปเลยพี่ฝนเนี่ย
<laughs> เอาทำไมใส่ชุดกันคนละชุด
อ๋อใส่ชุดเดิมของเราไง
อ่าน่ารักจังเลยนะพวกเราเนี่ย ชมใครไม่ได้ชมตัวเองก่อน
ก็ต้องชมตัวเองกันไปก่อนอย่างนั้นนะนะ
อ่าใช่แล้วเดี๋ยวตรงนี้เขามีอะไรบางอย่างแถวนี้หรือเปล่า
เขามีของให้เราใช้ได้หรอ
อ๋อนี่ไงเขามีเกมถัดไปให้เราเล่นได้ด้วย
เฮ้อ
มีหลายเกมมากล่ะ
พี่ฝน
ไปไหนแล้ว
ยืนอยู่ดี
ฮะอะไรเหรอ
เหยียบปุ่มเมื่อกี้นี่เข้าไปแล้วตัวสูง
ฮะหรือว่าพวกเราจะโดนคำสาปหรือเปล่า
เออน่าจะใช่อะมั้ง
ไหนไหนตุ่มนะ
เนี่ยตุ่มเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ตุ่มนี่เหรอ
เนี่ยสูง
อ๋อสูงงั้นเดี๋ยวไปวนอันนี้ดีกว่า
อันนั้นคืออะไรอ่ะ
ว้า
<laughs>
<laughs> อ่าเป็นตุ่มตัวเล็ก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแล้วพี่เอกจะกลับคืนร่างไงเนี่ย
ต้องลองกดอันนี้อ๋อนี่ไงเหมือนกันแล้ว
อ้าวคราวนี้เลยเหมือนกันเลย
เดี๋ยวพี่ฝนขอกดอันนี้มั่งนี่ตุ่มตัวสูง
โอ้โหนี่หุ่นนายแบบเลยอ้าวพี่เอกกลับไม่ได้
ตุ่มตัวเล็ก
กลับไม่ได้ได้ร่างนี้มาแล้วตอนนี้ทำไงดี
อ๋อน่ารักจังเลยงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย